สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเรา3คนอีกครั้งนะครับผมใน
สวัสดีครับ
Brothers Reaction
โอ้โห แค่เปลี่ยนเสื้อไม่รู้เลยนะฮะว่าวันเดียวกัน
เฮ้ย เราต้องจริงๆเราต้องเปลี่ยนเขาบอกว่ายุคนี้การทำคลิปต้องไวกระชับเอาใหม่ สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเรา3คน
สวัสดีครับ
Reaction นะครับโอเคเราไปดี reaction กันเลยครับเพลง BUS
เฮ้ย
เลย
เร็วไป
ไอ้เฮียก็ ต้องเดี๋ยวนี้คนมันเบื่อง่ายอะ TikTok มันไม่กี่วิ
แป๊บเดียวนี้เขาจะเบื่อเพราะมึงพร่ำพรรณนาเนี่ยแหละ
เออเพราะมึงเล่นมุกอย่างนี้แหละโอเคครับวันนี้กลับมา
นะฮะ
reaction กันต่อฮะกับ BUS นั่นเอง
เอ้ยทำไมนี่ BUS5 วะ5 คนป่ะ
เขาแยกเหรอ
เฮ้ยโปรเจกต์5โปรเจกต์7อย่างเงี้ยเหรอ
แยกเป็น5เหรอ มีสิทธิ์มีสิทธิ์
อาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะหมายถึงอ๋อเพลงนี้5เพลงนี้7เพลง
เฮ้ย เหมือน NCT ป่ะอารมณ์แล้วก็
เอ้ยมีสิทธิ์
NCT มันจะมี
ไม่แต่ NCT มันหลายมันเขาเรียกว่าอะไรนะเขาไม่เคยแยกเขาไม่เคยแยก
หลาย unit
NCT สมมติว่า NCT 127อะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยแยก
ไม่เคยแยกไอ1 2 7 ออกจากกันแต่เป็นมี
แต่นี้เขาแยกออก
sub
น่าสนใจน่าสนใจ
อ๋อ
ไม่อันนี้เขาไอ้นี่เฉยๆไอ้คนลงอ่ะเขาพิมพ์ผิดมือลั่นไปโดน5
ลงผิดโดน
โอ้ยเฮียเอ้ย
ลั่นบัสเซเว่นด้วย
ทำเป็นกูเลยนะ
โอเควันนี้ฮะ BUS5
มากับเพลงแค่ไหนแค่นั้น
แค่ไหนแค่นั้น no matter what เฮ้ย
No matter what
matter what
Official MV
18 ล้านแล้วครับผมทุกคนโอ้โหมา
ว้าว
รวดเร็ว
โอเค
นะฮะมา
อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ไปลุยกันครับผมแต่ก่อนไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมไป Let's go BUS5 แค่ไหนแค่นั้นครับ โอ้
โอ้
มา
แดงแฉมาเลยพี่มาร์ค
มาคือ
เฮ้ยตัดผมมาแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ยพี่มาร์กเหรอใช่เหรอ
ใช่ตัดผม
ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
เห็นไหม ที่เราคุยกันไว้เพลงช้าจริงด้วย อุ้ยเป็นเพลงช้าแบบดนตรีเก่าด้วยนะ
เฮ้ย
ดนตรีแบบว่า90ไอ้ millennium ปะ
Millennium
เฮ้ยพี่มาร์คตัดผมมาเท่ว่ะ
อย่าเพิ่งคิ
เฮ้ยพี่มาร์กเนี่ยผมรอนะ
ด
เล่น MV เองด้วยนี่เป็น
อย่าเพิ่งหวั
MV แล้ว
ง
อย่าเพิ่งวาง
อย่าเพิ่งฝันถึงวันของเรา
แน่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อย่าเพิ่งห่วงเธอบอกฉัน
โห หล่อเกินพี่
อย่าเพิ่งทำให้ลำบากใจ
โหนี่ก็ แต่ละคน 022อันนี้คือกลับไปประกวด789 ใหม่เหรอ
อย่ารีบร้อ
ไม่น่าจะเดบิวต์เลย
น อย่าวุ่นวา
ไม่กูหมายถึงใน MV
ย
อ๋อ
อยู่ด้วยกันเป็นความ
เยส
โอ้โห
พี่ฮาร์ท
สบายของเธอ
ไอ้หนุ่ม
ที่มึงเก่งเกิน
อย่าเรียกร้อง ให้มาเจอ ก็ช่วงนี้เธอไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อ
ยิ่งฉันพยายามสักเท่าไรแต่ก็เหมือนว่ายิ่งไกลขึ้นทุกที
แน่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะอีกแล้ว
เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่แสนดี
อืม
ที่ตอนนี้เธอบอกฉันต้องเข้าใจ
ต้องเขา
เธอให้ได้แค่ไหน
เฮ้ย
ก็เป็นได้แค่นั้
ก็คือเต้นไปด้วยเลย
น
เอ้ยใช่
ตัวเองทุกวันฉันหามเอาแต่ใจ
เฮ้ย
ก็
หา
เอ้ยใช่นี่ว่ะ
ให้ได้รู้
ใจ
ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลก็ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไร
เจ๋ง แน่อะไรก็ยอม
ก็ยอ
ไม่เคยฟังนะอ่านซับเมื่อกี้มันมีซับขึ้น <laughs> ร้องตามซับ
เก่ง
No matter what
No matter what
อ้าวพี่มาร์ค
เอ้ยป่วยแล้ว
หลุดพี่มาร์คหลุดนี่โดนว่าแน่เลย
ไอ้หนุ่มอย่าเครียดใจเย็นไม่น่าได้เครียดเรื่องเต้นแหละกูว่า
ไม่มีสมาธิใช่ไหม
เออไอ้หนุ่มใจเย็น
But I still believe in it ก็หมดทั้งใจอยู่ที่เธ
อืม
ก็หมดทั้งใจอยู่ที่เธอ
พี่มาร์คตัดผมตรงนี้แล้วแบบนี่นะอีกลุค
เออเท่เฮ้ย
เฮ้ย
แปลว่าเคยมีความหลังกัน
เออ
แน่นอน
เฮ้ยเจ๋ง
ทำให้หัวใจวาวุ่นอย่างเงี้ย น้องผมเคยเป็น
ไอ้
น้องคนอื่น
อ๋อ มีน้องหลายคนนะมึงอ่ะเห็นบอกไปกับน้องไปกับน้องอะไรกันนะ
ดู MV ดู MV
เฮ้ย คานิวาล
ลองเทค
เจ๋ง จริงๆลองเช็คมาตั้งแต่นี่แล้วนะตั้งแต่มองตอนแรกแล้วก็
ใช่ใช่
อืม
ลองมาตอนนี้เลย คนนี้เขาชื่ออะไรนะลืมแล้ว
เขาเหมือนเป็นเขาเหมือนเป็น
ผู้หญิง เป็นดาราเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักแสดง
ใช่สิ เออ
เบอร์ใหญ่อยู่
เขาเล่นหลาย MV ด้วยนะ
เออ เฮ้ย
เอ้ยตอนนี้ดี
เฮ้ย
ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
ดี
พี่จัง
โว้ พี่อย่างว่า
เต้นไม่ออกปะเนี่ยพี่มาร์ค เฮ้ยจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
อืมนี่ไงมีความหลัง เอ้ยเอา
เอาเรื่อง
เฮ้ย คิดว่าฉุน
อ๋อเป็น
No matter what, no matter what, no matter
อันนี้เดบิวต์เหรอครับ
ไม่รู้เลยอะดิ
อ๋อมีชื่อ
ประกาศประกาศประกาศ789 789เฮ้ยอ้าว อดเลย อดไป
อดเขาแล้วต่อไป
โอ้ย
คุณไม่เห็นเพชรในตมไม่เคยคุณไม่เห็นเพชรคุณไม่เห็นเพชรเหรอ
เฮ้ย เออ
คุณเขาเพชรอยู่นั้น
โอ้ไม่ได้ยิง
โอ้โหแค่ไหนแค่
เพราะว่าได้แค่ไหนก็แค่นั้นไง No matter what เฮ้ย อันนี้แบบแดนเวอร์
ดี
แต่อย่างที่บอกแล้วมี5คน
อืม
ดีดีดี
ฉันหามาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้
พี่มาร์ค center เลยเพลงนี้
อืม เล่นเองด้วยเล่นเป็นตัวเอกด้วยนะ
ยังได้ไม่เจอข้างกายจะให้ฉัน
นั่นนั่นอะไรก็ยอม
นั้นเป็นอะไร No matter what
เฮ้ยพี่จินวุคทำไมดูแบบดูหล่อขึ้นแบบหล่อมากขึ้นนะ <laughs> เขาหล่ออยู่แล้วเหมือนหล่อขึ้นเอง
หน้าเขาดูคมขึ้น
หน้าเขาดูคมขึ้นนะ
อื
โอ้
ม
แค่ไหนแค่นั้น BUS5 โอ้แล้วว่า5คนจริงๆ
อืม
เนื้อหาโอเคเลยเนื้อเพลงดีเลย
ดีเลยนะแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตาม step ของการเดบิวต์ที่เราดูกันมาตลอดคือ 2-3 เพลงแรกเนี่ย จะมาเป็นเต้นอัดอย่างเดียวเลย
Present
เขาเรียกว่าให้เห็นแบบเห็นหน้าเห็น visual ของแต่ละคนชัดเจน
ถูก
แต่อันนี้คือเป็นการแสดงมากขึ้นแล้วเริ่มมี story มี storyline เข้ามา
ครับ
จะเป็นกราฟอีกแบบหนึ่งละ
เริ่มละ
ใช่ใช่ใช่เริ่มมาแบบว่าได้เห็นน้องๆเขาเรียกว่าอะไรนะ perform ทางด้านอื่นบ้าง
ใช
เพราะว่าอ่ย่างอันนั้นเราเห็นเต้นเห็นอะไรมาแล้ว
เพราะว่า สามเพลงแรกอ่ะสามเพลงแรกเราเห็นการ movement เห็นอะไรหลายๆอย่างมาเยอะ
เออ
แต่นี้มา acting มี
แล้วครับ
อันนี้เป็นการ acting นะครับ
acting
แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่แย่เลยนะ น้องทำได้ดีเลยอ่ะแบบ
ดีดีเลยดีเลยดีเลย
เขาเรียกว่าอะไรเนียนตาสุดๆไม่รู้สึกแบบว่าแบบเอ้ยโอ้โหไอ้หนุ่มแบบครั้งแรกวะเนี่ยอะไรอย่างงี้ไม่เลย
ใช่ใช่ อะไรประมาณ
ไม่
นะ
นี้
เลยไม่เลย
คือน้องแบบว่าเนียนตาสุดๆทั้งทุกคนเลยนะ5คนที่แสดงนะครับถึง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่มาร์คจะบทเด่นสุดถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าเนาะพูดกันตาม MV
ใช่ ถ้าตาม story
ใช่ใช่ก็เหมือนแบบเป็นพระเอก MV อะเอาง่ายๆแต่แบบคนอื่นก็ถือว่าไม่แพ้กันเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับโหแล
เพราะพวกเขาคือ BUS5 ไงครับผม
ถูกต้อง
้วก็ชอบอยู่ท่อนหนึ่งคือท่อนที่พี่จังแรป
จะเป็นคนโง่ที่มันไร้สติ รู้ทั้งรู้แต่ก็เดินทางที่ผิด ให้ชีวิตของฉันหมดทั้งใจที่จะรู้ยังไงมันก็ไม่มีสิทธิ์มากแค่ไหนไม่ได้คนสนิทส่วนในใจที่เปิดมันก็ยังคงไม่ปิด อยากบอกให้เธอฟังให้เข้าใจถึงสุดท้ายจบยังไงฉันไม่อยากเห็นเธอจากไป
โอ
เออ
คือ้พี่จั
ดี
ตอนแรปดี
งคือแรปดีอยู่แล้วแล้วก็ด้วยโทนเสียงที่เราเคยคุยกันมาตั้งนานแล้วพี่จัง
ใช่
Yeah
เป็นคนที่มารับเสียงเขาจะต่ำ
รับต่ำได้โคตรเท่เวลารับต่ำนะโคตรเท่เลย
อืม แล้วถ้าแล้วเขาเรียกว่าอะไรพอมันเข้ามาอยู่ในเพลงอะนะมันก็จะยิ่งมีแบบมีเสน่ห์มาก
ถูกถูก
ใช่
ขึ้นนะ
ถูก
มันอะไรมันทำให้โหเพลงแม่งมีทั้งแบบ
อืม
น้ำมีหลายส่วนแล้วเพลงนี้ก็เต้นได้ด้วย
มี dynamic ใช่ใช่ใช่
นะครับผม แค่ไหนแค่นั้นเลย
ดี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 ครับ
ดีครับ
ผมว่าแล้วทำไมตั้ง18 ล้าน
MV ก็ดีนะครับ
โอ้ยแค่ตัดผมทรง
ทุกอย่างดีหมดนะครับพี่มาร์คตัดผมมาหล่อมาก
พูด พูดออกจากใจหมดแล้ว
เลยท่อ
ชอบชอบชอบ
เดี๋ยวผมจะตัดบ้างดีกว่าตัดแบบพี่มาร์คแต่
เพลงนี้
ดีดีเราต้องไปรอดู
ช่าง
BUS7 เนาะ
เขามี BUS7 ใช่ไหม
ต่อไป bus ที่ไม่ใช่ 5 5 คนนี้
เป็น
จะเป็นยังไง
บัสเจ็ด
ขอด้วยมันมีกี่
นะครับ
bus
มีแค่นี้ BUS 5 กับ BUS7
มี bus เพราะอีก
มี bus 88อยู่ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยไปสี่แยก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดินไม่
มึงเอา bus ไหนมาเนี่ย
เอาสาย88อะไร ไอ้เหี้ย
อ๋อ bus 8กูคิดว่า bus ไหน
รถเมล์สาย88อ่ะ
โอเค
นะครับผมโอเค
ขอบคุณมากๆครับผมกับวันนี้นะแค่ไหนแค่นั้นจาก BUS5 ครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปพวกเรา3คนขออภัยมาณที่นี้นะครับ
ครับผม
ได้ครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
No matter what
ไอ้จริงๆอันนี้มันก็ยังไม่สงกรานต์นะพวกมึงแต่งตัวไปไหนกันเนี่ยเสื้อลายใช่
<laughs> มันหยิบมา
ไม่
ไม่ได้เข้ากับเพลงด้วย
ถ้าย้อนไปดูคลิปมันก็จะเคยเจอหลายคลิป
อ๋อ